ไปเลย9 บาร์ โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ครูเก้กำลังจะสอนวิธีการใช้ Verb นะครับผม วันนี้เราจะใช้บดมือนะ ด้วย 1C Presso K Max ครับผม เบอร์บดได้หาไปแล้ว เพราะฉะนั้น โซโล่ได้เลยครับผมเพื่อ โอ้โห ง่ายดาย โอ้โห 20 กว่าวิเท่านั้นเอง เรียบร้อยครับ มาดูการใช้กันดีกว่า โอ้โห 3.7 ไป อ่ะน้องสาวครับเข้ามาเลยครับผม โอ้โห เป็นไงสวยไหม เชียงรายสาวเชียงรายมาทำเองเชิญครับ เราช่วยกันทำดีกว่า เวลาทำอันนี้ก็คือจับนี้ได้เลย แล้วก็พลิกได้เลย แต่ณตอนนี้เดี๋ยวพี่จะช่วยก่อนเอานี้มาปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้เวลาบดแล้วมันก็จะมีผงติดตามเฟืองเท่านั้นเองนะครับ เราก็เก็บ โอเค ใส่ได้เลย จับนี่แปะแล้วก็คว่ำไปเลยครับผมระวังหกนะ พลิกได้เลย โอเคเคาะแรงๆกับพื้น แล้วค่อยๆเปิดนะค่อยๆเปิดนะค่อยๆเปิด โอ้โหต้องค่อยๆเปิดหน่อยไม่เป็นไร เอา dosing ring มา dosing ring ที่หายไปไหนเองเนี่ย โอเคพี่ช่วย มาอ่ะทำดูเกียร์อย่างที่เคยสอนให้มันพอดีพอดี นี่พวกคุณในสิทธิ์รุ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย47 48แล้วมั้งฮะโอเค แล้วก็เกลี่ยข้างหน้าให้มันสวยๆสวยๆนี่ๆแรงแรงๆเร็วๆได้เลยนั่นแหละครับ แล้วคราวนี้เราก็ใช้ leveler ในการเกลี่ยกลิ่นมา หมุนเลย ทำเหมือนกับที่ทำ flare แล้วแค่ไม่มีด้ามทรงเท่านั้นเองนะครับ กดเข้าไปแน่นๆแล้วหมุนเร็วๆ โอเค เอายกขึ้นมาพี่ช่วย ครับหมุนอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะมาทำลาเต้อร่อยๆกินกันนะ โอเคทำจานสอนทำให้กดลงไปอย่างนี้เลย เอาแค่พอตึงมือโอเคคราวนี้เราก็มาวัดดู ว่าเบี้ยวหรือเปล่าถ้ามันเบี้ยวข้างนึงเราก็ดัดไปฝั่งนี้ มันไม่ใช่ ตัว portafilter เราก็ต้องปรับให้มันตรงๆก่อนนะครับ นี่นะครับอ๋อเรียบร้อยใส่ touch screen ด้วย โอเคฝาโซอย่าลืม ประกอบเครื่องเลยจ้า VERB Cylinder X นะครับผม collab วันนี้เรามา collab กับ อาจารย์นิตินั่นเอง นิติเลยครับชอบปึ๊บหมุนให้แน่นนะครับผม มาแล้วเปิดฝาเติมน้ำเลย ใส่น้ำเต็มเลยนะครับ จุได้ประมาณ 100 ml นะครับผม ตอนนี้เราจะทำลาเต้ผมจะเน้นที่9บาร์เป็นหลักนะครับผม แน่นมาตรงนี้ ช็อตอยู่ไหนเอ่ยช็อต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  มา ขอบคุณครับพี่อ้าวมาดูกัน งัดเลยเอาเห็นฝาข้างบนเลยนะ ใกล้ๆเลย ดูการไหล พร้อมไป โอ้โห ซึมสวยเชียวผมจะพีให้นานหน่อยอยากจะให้มันหวานๆหน่อยเดี๋ยวผมจะพีไปสักประมาณ20วิเลยนะครับ ตอนนี้10วิแล้ว10วิแล้ว ยังไงตรงไหมตรงไหมโอเคสวยงาม17 18 19 20ไปเลย9บาร์ โอ้โห โอ้ยสวยงามสวยงามโอ้โห เป็นไงเป็นไง9บาร์9บาร์ ได้แล้วได้แล้วอุ้ยมานี่มานี่ แล้วบอกกับท่านผู้ชมว่า อะไร แดกสาวโอเคตบมือให้หน่อยแซ่ กินกันเลยครับ โอ้โห โกโก้มีช็อกโกแลตมาเลยเบาบางกว่าไม่ อร่อยแน่อร่อย <laughs> มาดูเครื่องกันต่อตอนนี้พอ pressure เสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันเป็นไง แห้งไหมดูซิ นี่เลยนี่เลยนี่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม จัดไปนี่ VERB ครับอยู่นี่ Cylinder X แตกซะ